ดีค่ะ พี่น้องปองไปสู่ขุสุคนค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาขอกันกับสาวสุดาพากินพาเลาะคือเก่าค่ะมื้อนี้สาวสุดากสิพาพี่น้องมาเยี่ยม สวนยายอ๋อย สวนแม่ยายอ๋อยเด้อพี่น้อง ว่าเพิ่นปลูกอีหยังแน่ยายอ๋อยก็จะเป็นพี่สาวของสาวสุดานี่นะคะมื้อนี้สาวสุดามาบุกเถียงหน้ายายอ๋อย แต่ว่า ผิดจ้ะผิดนัด บ่ได้นัดเพิ่นล่วงหน้าเพิ่นบ่อยู่เฮือนจ้ะพี่น้องโอ้บ่อยู่เถียงหน้า เพิ่นบ่ได้อยู่อันหน้าเฝ้าเถียงจักเพิ่นไปไสพี่น้อง ตอนนี้ก็ อันแฟนของสาวสุดาเพิ่นก็โทรตามอยู่ว่าอยู่ไสน้อพอดีอันพี่น้องมาจากสระบุรีเพิ่นอยากมาอันเด่นน้ำยายอ๋อยก็เลยพามาเล่นน้ำ นี่พี่น้อง ฝีมือยายอ๋อยเพิ่นก็ ปลูก ปลูกผักปลูกหญ้าไว้กินเพิ่นว่าเกษตรพอเพียงปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกเพิ่นว่าพี่น้อง นี่ก็จะเป็นมักทั่วแม่ยายอ๋อยพี่น้อง มักทั่วเพิ่นก็นัวใหญ่ใหญ่พี่น้อง แต่สาวสุดาสิเอาให้เบิ่ง นี่พี่น้อง โอ้ยทั้งยาวทั้งใหญ่ดิซุ่มออกใหม่ก็มีพี่น้อง นี่ล่ะพ่อเป็นแต่ไม่ยามดุดุอยู่พี่น้องจ๋า นี่ เออเพิ่นก็ปลูกเก่งเนาะพี่น้องปีกายนี่เพิ่นปลูกมักสลีปีนี้เพิ่นก็ลองมาปลูกมักทั่ว แล้วก็มาปลูกอัน กะหล่ำพี่น้อง นี่เพิ่นมาปลูกกะหล่ำเพิ่นทดลองปลูกกะหล่ำนี่นี่กะหล่ำของเพิ่นเพิ่นก็ปลูกกะหล่ำอยู่สามหนานพี่น้อง ปลูกกะหล่ำสามหนาน เด้ ปลูกพอกิน ปูนทางพูนก็สิเลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงหมู ยายอ๋อยเรามักเอ็ดเกษตรผสมผสานพี่น้อง นี่เพิ่นก็สิปลูกจังซี่ละ ปลูกไว้พอกินเพิ่นว่ายามจากอัน บ่มีเงินบ่มีทองก็ยามจาก ตำนั่นตำนี้กินก็ เก็บหมักทั่วละพี่น้องมาตำได้ หมักทั่วแม่ยายอ๋อยแซ่บ ปลอดสารพิษบ่ได้ฉีดยุงฉีดยาหยังพี่น้อง เดี๋ยวสิพาชม โอ้ยได้ยินเสียงยายอ๋อยแวดแวดมาแล้ว <laughs> พี่นะพี่น้องโอ้ย เดี๋ยวสิให้เบิ่งพี่นะ งามอยู่เลยพี่น้อง โอ้ สิปลูกที่เกินไปบ่นี่พี่น้อง หางามกำลังห่อ ปลูกได้เดือนหนึ่งนี่ละจ้ะ พี่ทั้งพี่อัน อันนี้สิเป็นซุ้มหาง อันนี้สิเป็นซุ้มปลูกหางเนี่ยจักหน่อย หลานมาแล้วกับแม่ยายอ๋อยมาแล้ว <coughs> อืม อร่อยหมักถั่วยายอ๋อยนี่หวานนะ เบิ่งเพิ่นไดน้ำไว้อยู่ถัง ฮ้อนพี่น้อง เดี๋ยวสาวสุดาสิพาเบิ่งแม่ใหญ่อ๋อยเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เนาะพี่น้อง
กระโดดกระโดดกระโดด
เรียบร้อย เรียบร้อย
นอน
<laughs> เรียบร้อย เครียดแห้งหลาย
โดดใส่จนปากแตก
มันล่มที่
บอมันโดดใส่เฮาว่าเฮาสิเอา
บอก โอ้งั้นบ่
มันจังสั้นเห็นพิษใจนะกระโดด
ตวมแล้วบ่
กระโดดโลดเต้นเอ้า เอาเซ็กเบิ่งหน่อยแม่มันสิมาเอาหมอกูไปเด้ ห้างดากมันได้บ่เกินสองนาที
<laughs> อันนี้แหละพี่น้องแม่ใหญ่อ๋อย เอ้ยของสาวสุดานอนนาคนนอนนาเพิ่นว่า คือ
ไม่ใช่เอาไอ้ขี่จม
<laughs>
อืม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 อย่าปากอย่าปากอย่าปากผู้ใดว่าเด้อนี่
โอ้
ฮะอย่าปาก
อิหยัง เฮ็ดหยัง
พี่ทางพี่กะไกวเปต้นเลนต้นเลนลมพัดเย็นๆพี่น้อง
ว่า บ่ทันได้ได้เอิ้นหาแนวใส่ล่ะ
<laughs> เพิ่นหาตึกปลาบ่
ไปซื้อปลา
นี่เพิ่นเพิ่นมันหามาหาตึกปลานำยายอ๋อย
บอกไปหาแนวใส่ให้อีจัง
สิได้บ่พี่น้องมาตามรุ่นตามชมกันเด้อ เพิ่นไปตึกแล้วบ่ปลาน่ะ
โอ้ยบ่ทัน
โอ้ แม่ยายอ๋อยเพิ่นเอ็ดกระบะอันให้งัวเออคักแท้เนาะ กระบะให้หญ้างัว โอ้ใหญ่คัก หึ เอาแขวสิหักอีหล่า หึหึหึ งัวน้อย
เชื่อม
โอ้
โอ้เสียดาย
เออมันยังสิได้
เสียดายเสียดาย
ปลานิลบ่เมื่อกี้นี่
ปลาไอ้ในท้อง
อ่านั่น เป็นรุ่นทอง
บ่เออ โอ้ เพิ่นโซ่ปลาพี่น้องปลาเสื่อม
หน่อยแท้
<laughs>
งมเอาบอลลง งมนะ
งมตัว
ห้าวก็ห้าวงมก็งมหาวเบิ่งจักบาทสองบาทเบิ่งซะก่อนแล้วจังงมก็ได้ วับโอ้
บ่แจ้งบาน
<laughs>
เดี๋ยว
โอ้ได้อะ เพียงคอเด้อเลิกเด้อ
อ๋อตัวต่ำแห้งเลย
ห้าวะ
ห้องห้องก็ไม่ใช่บ่แจ้ง
มันเลิกแท้เนาะผู้ใดสิงมได้
ย่างย่างไปทางนั้นดูที่ไว้ลูกเลย ไปดู เดี๋ยวตาแม่ก่อน
แม่นขายเอ็ดดี้บ่ตำบักแฮงนะ
ตำแล้วเมื่อกี้ บ่ ตำเมื่อกี้ก่อน มาตำลุงบัน
บ่
อืม
อู้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพอจะพอ
บักใหญ่บักใหญ่ก็ ยังอยู่ดิไอ้ทอนยังบ่เอาเบิด
ยังหลายอยู่ละมา
นี่แหละ
มันเป็นมันเป็นโผงมันอยู่
หนึ่งสองสาม โอ้ แตกอยู่
ให้อยู่
ตานี่
ยัง
งมเลยลุง
ฮะ
งมเลย
มันอยู่ ทำอยู่จุกจักอยู่
มันขึ้นไปฟังคุณบะ
นั่นแหละ ตำทั้งเดียวหนึ่ง
ฮะ
ตำไปทั้งเดียว
ตามสบะ
บ่มุย
มุดก่อน
มันบ่เห็นปลาบ่มุดได้
<laughs> แม่นนั่นแหละ
มุดรถไทย เห็นอยู่บ่
สะอาด
ฮะ
สะอาด
จ้า เห็นไหมสะอาด
บ่มีหาวเลย
ได้บะ เออ คือขามันละบะ
อืมอยู่ อืม หลายตัวอยู่เบิ่ง
โอ้คืออยู่ได้เนี่ย
โอ้ใบงม
บ่ บ่ต้องจิกแล้วลุงงมเลย
งมได้บ่
อืมมันตาไหน พอก่อนบะ
บ่มี บ่มี
<laughs> บ่ได้ปลา